สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการในเดือนพฤษภาคมนี้มีคนโชคดีและเฮงเฮงปังปังอยู่3นักษัตรอันดับแรกคือคนเกิดปีหนูครับโอกาสทองเพราะฟ้าเปิดโอกาสดวงชะตามันมีฟ้าและดินกำหนดช่วยเหลือกันทองให้กำเนิดน้ำแสดงว่าเทวดาให้การสนใจกับคนเกิดปีหนูถ้าคุณคิดคุณอั้นหรืออะไรเอาไว้นานๆไม่ทำไม่สำเร็จแต่ถ้าทำในเดือนนี้มีโอกาสปังๆอย่าลืมคนเกิดปีหนูมีโอกาสจะถูกหวยด้วยนี่คือตัวสำคัญคนปีต่อไปคือคนเกิดปีลิงฮะปีลิงนั้นเขาเรียกว่าฮะข้างล่างได้ความสัมพันธ์ดีคนไม่มีแฟนมีโอกาสได้แฟนและไม่ใช่ธรรมดานะครับแฟนมีสตังค์ด้วยแปลว่าได้คนรวยเป็นแฟนถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วมีคู่มีภรรยาหรือมีสามีอยู่แล้วจะช่วยเหลือเกื้อกูลทำอะไรตามกันมีโอกาสร่ำรวยสุดท้ายคนเกิดปีไก่การร่วมหุ้นการร่วมทุนโอกาสทองเกิดขึ้นตลอดเวลามีโอกาสที่จะอยู่ๆผู้ใหญ่มาชวนเราไปหุ้นส่วนด้วยฉะนั้นคนเกิดปีไก่เตรียมตัวไว้นะครับอะไรที่คุณมีความสามารถทำให้เต็มที่แล้วคุณก็จะรวยขอให้โชคดีทั้ง3นักษัตรนะครับ